เอาละครับ มาเริ่มคุยกันเลยดีกว่า วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ มาจากคำถามหนึ่งที่ผมว่า อืม หลายคนคงเคยสงสัยเหมือนกัน คือ เป็นไปได้ไหมที่เราจะศึกษาแนวคิดดีๆ จากพุทธศาสนา โดยที่ไม่ต้องทิ้งความเชื่อเดิมของตัวเอง อย่างเช่น ถ้าเป็นคริสเตียนอยู่แล้ว
โอ้โห คำถามนี้ดีมากเลยนะคะ คือมันพาเราไปถึงแก่นเลยว่า อะไรที่ทำให้พุทธศาสนาเอ่อมีมุมมองที่แตกต่างจากศาสนาอื่น ๆ ในโลกอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะปกติเราจะคุ้นเคยกับแนวคิดที่ว่า ทางของเราเท่านั้นคือทางที่ถูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่แต่นี่กลายเป็นว่าพุทธศาสนาเลือกที่จะสร้างสะพาน แทนที่จะเป็นกำแพง ซึ่งในยุคโบราณนี่ผมว่ามันเป็นอะไรที่ปฏิวัติวงการมากเลยนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมไอเดียนี้มันถึงเปลี่ยนโลกได้ แล้วทำไมในยุคนี้มันถึงยังสำคัญมากๆ
นี้มันเกิดในบริบทที่ค่อนข้างโหดมากนะคะ ลองนึกภาพอินเดียยุคโบราณ ที่เหมือนเป็นห้องทดลองทางจิตวิญญาณขนาดยักษ์เลย คือมีทุกอย่างจริง ๆ พราหมณ์ก็ทำพิธีบูชายัญสุดอลังการ นักบวชเชนก็ทรมานตัวเองแบบสุดขั้ว ไหนจะมีนักปรัชญาอีกเป็นร้อยที่ถกเถียงกันเรื่องตัวตนจักรวาล คือมันเป็นเหมือนตลาดนัดแห่งความเชื่อที่วุ่นวายมากๆค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นสงครามความเชื่อย่อมๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น พระพุทธเจ้าทรงสังเกตเห็นปัญหาใหญ่อย่างหนึ่ง คือไม่ว่าผู้คนจะทำพิธีสุดโต่งแค่ไหน หรือเชื่อในปรัชญาที่ซับซ้อนเพียงใด สุดท้าย ทุกคนก็ยังทุกข์เหมือนเดิมเป๊ะ
อืม
คำถามสำคัญเลยก็คือ ท่ามกลางสมรภูมิความเชื่อที่ดูเดือดขนาดนั้น อะไรคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงทำแตกต่างออกไป
ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ผมว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่า เดิมพันของผู้คนในยุคนั้นมันสูงขนาดไหน การเลือกศาสนาผิดนี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อส่วนตัวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
มันอาจหมายถึงการถูกไล่ออกจากหมู่บ้าน ครอบครัวแตกแยก หรือเผลอๆอาจจะเสียชีวิตได้เลย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลย ซึ่งเหตุผลที่ศาสนาส่วนใหญ่ในยุคนั้นต้องสร้างกำแพงสูงๆเนี่ย ก็มีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ที่น่าสนใจมาก ข้อแรกเลยคือ ศาสนาเป็นเรื่องของการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์
การอยู่รอด
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพชาวคริสต์ยุคแรกที่ต้องแอบไปรวมตัวกันในสุสานใต้ดินที่โรม หรือชาวยิวที่ถูกไล่ล่าจนต้องพลัดถิ่นอยู่ตลอดเวลา หรือชาวมุสลิมยุคแรกในเมกกะที่ถูกข่มเหงอย่างหนัก คือในสถานการณ์แบบเรากับเขาที่เสี่ยงต่อการถูกล้างเผ่าพันธุ์ การจะเปิดรับความเชื่ออื่น มันก็เท่ากับเปิดประตูให้ศัตรูเข้ามาเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือกลไกป้องกันตัวของกลุ่ม ไม่ใช่แค่ความดื้อรั้นทางความเชื่อ
เป๊ะเลยค่ะ แล้วข้อที่สองก็คือ ศาสนาผูกติดกับอำนาจรัฐอย่างแยกไม่ออก
อ๋อ
ตัวอย่างชัดๆ ก็คือ ฟาโรห์ในอียิปต์ที่ไม่ได้เป็นแค่กษัตริย์ แต่ประกาศตัวเป็นเทพเจ้าเลย หรือจักรพรรดิโรมันที่สั่งให้คนบูชารูปปั้นของตัวเอง ในโลกแบบนั้น การที่คุณไปนับถือพระเจ้าองค์อื่น มันก็ไม่ต่างอะไรกับการกบฏต่ออาณาจักรดีๆ นี่เอง
อ๋อ คือความเชื่อทางศาสนาเท่ากับความภักดีทางการเมืองโดยตรงเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยคือ ศาสนาส่วนใหญ่เชื่อว่าคำสอนของตัวเองมาจากการเปิดเผยสัจธรรมขั้นสูงสุดจากเบื้องบน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโมเสสรับบัญญัติสิบประการมาจากพระเจ้าโดยตรง นบีมูฮัมหมัดได้รับคัมภีร์อัลกุรอานผ่านเทวทูต หรือพระเยซูที่เป็นบุตรของพระเจ้า คือเมื่อคุณเชื่อว่าคุณได้รับคู่มือฉบับสมบูรณ์มาจากสวรรค์แล้ว การจะยอมรับว่าคู่มือเล่มอื่นอาจจะถูกเหมือนกัน มันเป็นไปได้ยากมากๆเลยค่ะ
โอเค ภาพชัดมากครับ โลกที่เต็มไปด้วยกำแพงความเชื่อสูงนะลิ่วที่สร้างขึ้นจากความกลัว อำนาจ และความศรัทธาสูงสุด แล้วพระพุทธเจ้าเข้ามาในฉากนี้ ท่านไม่ได้แค่สร้างกำแพงใหม่ที่สูงกว่าเดิมใช่ไหมครับ ท่านทำอะไรที่แตกต่างไปเลย
เนี่ยแหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนของเกมทั้งหมดเลย พระพุทธเจ้าไม่ได้มาในฐานะผู้ส่งสารจากพระเจ้า ไม่ได้อ้างอำนาจศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ แต่มาในแนวทางที่คล้ายกับอืมนักวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณ ที่บอกว่านี่คือสิ่งที่ผมค้นพบจากการทดลองด้วยตัวเองนะ ใครอยากรู้ก็ลองเอาไปทำดูแล้วจะเห็นผลเอง
แค่นี้ก็ต่างกันคนละขั้วแล้วนะครับ แล้วแล้วเรื่องที่กลุ่มพราหมณ์ยกโขยงกันมาเพื่อจะโต้วาทีกับพระพุทธเจ้าล่ะครับ เล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห เรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะ คือกลุ่มพราหมณ์พวกนี้เนี่ยเป็นระดับหัวกะทิเลยนะ ท่องคัมภีร์มาเป๊ะ เตรียมหลักการปรัชญามาอย่างคมกริบ คือมาเต็มที่เพื่อจะหักล้างคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้
ครับ
แต่พอมาถึงแทนที่จะได้เปิดศึกโต้วาที พระพุทธเจ้ากลับถามคำถามง่ายๆ แค่คำถามเดียวที่ทำให้ทุกคนนิ่งไปเลย
คำถามอะไรครับ
พระองค์ถามว่า แล้วแนวทางที่ท่านปฏิบัติมาทั้งหมดนั้น มันช่วยให้ท่านพ้นทุกข์ได้จริง ๆ แล้วหรือยัง
เดี๋ยวนะครับ แค่นั้นเลยเหรอ แล้วมันช่วยให้หายทุกข์หรือยัง คือมันดูเรียบง่ายจนน่าตกใจ ทำไมคำถามแค่นี้ถึงทรงพลังขนาดนั้นล่ะครับ พวกพราหมณ์ที่น่าจะเป็นนักโต้วาทีมืออาชีพ น่าจะมีคำตอบเชิงปรัชญาเป็นร้อยแปดเลยนะ
นี่แหละค่ะ คือความอัจฉริยะของคำถามนี้ เพราะมันย้ายสนามรบทั้งหมดเลย จากการเถียงกันเรื่องความเชื่อที่เป็นนามธรรมพิสูจน์ไม่ได้ ไปสู่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของแต่ละคน ซึ่งมันเถียงไม่ได้
อ๋อ
พอเหล่าพราหมณ์ยอมรับตามตรงว่าพวกเขาก็ยังมีความโกรธ ความกลัว ความกังวลเหมือนคนทั่วไป พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าเห็นไหมล่ะว่าพวกท่านผิด แต่สิ่งที่พระองค์ทำมันน่าทึ่งกว่านั้นอีกค่ะ ท่านตรัสว่า ดีแล้ว จงรักษาพิธีกรรมของท่านไว้ ถ้ามันมีประโยชน์ แต่เราขอเสนอเครื่องมือบางอย่างที่จะทำให้พิธีกรรมเหล่านั้น ได้ผลดียิ่งขึ้นไปอีก
โห นี่มันไม่ใช่การล้มล้าง แต่เป็นการอัปเกรดนี่ครับ เหมือนเหมือนมีเรื่องราวของนักบวชบูชาไฟที่เป็นตัวอย่างชัดๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กลุ่มนักบวชนี้เชื่อสุดใจว่าการบูชาไฟ คือหนทางสู่ความหลุดพ้นเพียงหนึ่งเดียว พอมาเจอพระพุทธเจ้า พวกเขาก็คาดหวังว่าจะโดนปฏิเสธความเชื่อแบบเต็ม
แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น คือแทนที่จะบอกว่าเลิกบูชาไฟซะมันงมงาย ท่านกลับบอกว่า เยี่ยมเลย แต่รู้จักไฟอีกแบบหรือเปล่า ไฟภายในน่ะ
ๆ ถูกต้อง แล้วพระองค์ก็อธิบายต่อว่า ไฟแห่งความโกรธมันเผาใจเราได้ร้อนแรงแค่ไหน ไฟแห่งความโลภมันกลืนกินเราได้ยังไง แล้วการทำสมาธิก็คือการเรียนรู้ที่จะควบคุมไฟข้างในเหล่านี้ ไม่ใช่ปล่อยให้มันมาเผาเรา มันเป็นการเชื่อมความเชื่อเดิมของพวกเขาเข้ากับความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกค่ะ
พวกนักบวชนี่คงอึ้งไปเลยนะครับ มันเหมือนกับปรมาจารย์กังฟูที่ไม่บอกให้คุณทิ้งวิชาเดิม แต่บอกว่าท่าสวยดีนะ แต่ลองเพิ่มลูกเตะนี้เข้าไปสิ จะสุดยอดกว่าเดิม นี่คือหัวใจของเรื่องเลย คือท่านมอบเครื่องมือไม่ใช่กฎที่ต้องเชื่อตามอย่างเดียว
และพอหลักการนี้กระจายออกไป ผลลัพธ์ที่ตามมามันน่าทึ่งมากค่ะ
ใช่เลย พอพุทธศาสนาไปถึงจีน แทนที่จะไปทะเลาะกับลัทธิเต๋าหรือขงจื้อ นักปราชญ์ทางพุทธกลับบอกว่า เฮ้ย แนวคิดเรื่องเต๋าหรือความสมดุลกับธรรมชาติของพวกท่านน่ะสุดยอดเลยนะ อยากลองใช้การทำสมาธิเพื่อเข้าถึงเต๋าให้ลึกกว่าเดิมไหมล่ะ
เป็นการตลาดที่ฉลาดมากเลยค่ะ <laughs> แล้วในญี่ปุ่นนี้ยิ่งไปกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
ในญี่ปุ่นนี้ผสมกันจนเนียนเลยครับ ถึงขั้นที่ว่ามีวัดพุทธกับศาลเจ้าชินโตอยู่ในตึกเดียวกันได้เลย คนสามารถปรบมือไหว้เทพเจ้าชินโต แล้วเดินไปอีกสองก้าวเพื่อตีระฆังแบบพุทธได้แบบไม่รู้สึกขัดแย้งอะไรเลย
โอ้โห
ในแหล่งข้อมูลเขาเปรียบเปรยได้น่ารักมากครับว่าเหมือนสมูทตี้ทางจิตวิญญาณ ที่ส่วนผสมต่างๆ มันเข้ากันแล้วอร่อยกว่ากินแยกกันเสียอีก
ซึ่งฟังดูน่าอร่อยกว่าจับฉ่ายทางจิตวิญญาณที่เราเห็นในบางที่ที่ทุกอย่างมันดูไม่เข้ากันเลยนะคะ <laughs> การผสมผสานนี้มันเกิดขึ้นทั่วเอเชียเลยนะ พอไปเจอกับวัฒนธรรมกรีกโบราณในแคว้นคันธาระ ก็เกิดเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของโลกที่หน้าตาได้แรงบันดาลใจจากเทพอพอลโล
ครับ
พอไปถึงทิเบตก็ผสมกับความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณท้องถิ่น จนกลายเป็นพุทธแบบทิเบตที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันยังใช้ได้กับโลกยุคใหม่อยู่ไหมครับ หรือมันเป็นแค่เรื่องในประวัติศาสตร์ไปแล้ว
ยังทรงพลังเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกวันนี้บริษัทเทคในซิลิคอนแวลลีย์ก็เอา mindfulness ไปใช้พัฒนาองค์กร โรงพยาบาลก็ใช้สมาธิช่วยคนไข้จัดการความเจ็บปวด หรือแม้แต่นาวิกโยธินสหรัฐก็ฝึกสติเพื่อลดความเครียดในสนามรบ
อืม
คือทุกคนหยิบเครื่องมือนี้ไปใช้ได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนป้ายศาสนาของตัวเองเลย
แต่ถ้าจะให้พูดถึงหลักฐานชิ้นใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่พิสูจน์ว่าแนวทางนี้มันได้ผลจริง ๆ คงต้องเป็นเรื่องของพระเจ้าอโศกมหาราชใช่ไหมครับ
นั่นคือที่สุดแล้วค่ะ พระเจ้าอโศกมหาราชในศตวรรษที่ สาม ก่อนคริสตกาล หลังจากที่พระองค์หันมานับถือพุทธ ท่านทำในสิ่งที่ไม่มีผู้นำคนไหนในโลกเคยทำมาก่อนเลย คือท่านออกทุนสร้างวัดและศาสนสถานให้กับทุกศาสนา
ทุกศาสนาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่พุทธศาสนาอย่างเดียว ในยุคที่ที่อื่นเขากำลังทำสงครามศาสนากันแทบเป็นแทบตาย พระเจ้าอโศกกลายเป็นผู้สนับสนุนเสรีภาพทางศาสนาคนแรกของโลกไปเลยค่ะ
สุดยอดมากครับ แล้วอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้แนวทางนี้มัน work ขนาดนี้ล่ะครับ มันต้องมีอะไรลึกกว่าแค่การเป็นคน nice แน่ๆ อะไรคือหลักการเบื้องหลังที่มันส่งพลังขนาดนี้
คำถามดีมากค่ะ มันมีแก่นความคิดอยู่ สาม ข้อที่ทำให้แนวทางนี้ได้ผลจริง ๆ ข้อแรกคือ อุปมาเรื่องการปีนเขา
อ๋อ
ลองนึกภาพว่าการบรรลุธรรมหรือการเข้าถึงความจริงสูงสุด มันเหมือนการปีนขึ้นไปบนยอดเขาเดียวกัน การเถียงกันว่าศาสนาใครถูก ก็เหมือนกับการเถียงกันอยู่ตีนเขาว่า ทางของฉันดีกว่า ไม่จริง ทางของนายมันชันเกินไป แต่พระพุทธเจ้ามาแล้วบอกว่า เดี๋ยวก่อน ตราบใดที่ทุกเส้นทางมันพาไปที่ยอดเขาเดียวกัน สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เราเริ่มปีนกันแล้วหรือยัง
อ๋อ คือเปลี่ยนโฟกัสจากการทะเลาะกันเรื่องแผนที่ มาเป็นการลงมือปีนเขาจริง ๆ ฉลาดมากครับ มันทำให้การถกเถียงเรื่องความเชื่อดูไร้สาระไปเลย
ถูกต้องค่ะ ส่วนข้อที่ สอง มันตรงกับหลักจิตวิทยาสมัยใหม่เป๊ะเลย
ยังไงครับ
คือธรรมชาติของมนุษย์ พอมีคนมาบอกให้เราทิ้งสิ่งที่เราเชื่อมาทั้งชีวิต เราจะตั้งกำแพงป้องกันทันที แต่ถ้ามีคนยื่นเครื่องมือให้แล้วบอกว่าลองเอาไปใช้เสริมกับของเดิมดูสิ เราจะเปิดใจมากกว่า
จริงด้วยครับ
มันเหมือนกับความต่างระหว่างการโดนแม่บังคับให้กินผัก กับการที่เราไปค้นพบสูตรสลัดที่อร่อยจนอยากกินเองทุกวันนะคะ
เห็นภาพเลยครับ แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายอาจจะลึกซึ้งที่สุด นั่นคือ ความจริงคือสิ่งที่เราต้องสัมผัส ไม่ใช่แค่เชื่อ
อืม
มันเหมือนกับเรื่องน้ำผึ้งค่ะ เราอาจจะนั่งอ่านตำราเกี่ยวกับรสชาติของน้ำผึ้งเถียงกันเรื่องคุณสมบัติของมันได้ทั้งวัน แต่ทันทีที่เราได้ลิ้มรสชาติมันด้วยตัวเอง การถกเถียงทั้งหมดก็จบลง ประสบการณ์ตรงมันอยู่เหนือคำอธิบายทุกอย่าง พุทธศาสนาเน้นให้คนไปชิมน้ำผึ้งด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่เชื่อตามที่คนอื่นบอก
ซึ่งหลักการพวกนี้มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยๆ นะครับ มันเกิดขึ้นจริงกับคนในยุคเราเลย มีตัวอย่างของคุณซาร่า ครูสอนสมาธิที่เป็นคริสเตียนในเท็กซัส ที่บอกว่าการฝึกสติแบบพุทธ มันทำให้เธอเข้าใจคำสอนของพระเยซูเรื่องการอยู่กับปัจจุบันได้ลึกซึ้งขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ใช่ค่ะ หรือเรื่องของคุณมูฮัมหมัด นักศึกษาชาวมุสลิม ที่พบว่าการฝึกเมตตาภาวนาแบบพุทธ มันช่วยให้เขาเข้าใจคอนเซปต์เรื่องความเมตตากรุณาในอิสลามได้ลึกซึ้งกว่าเดิมอีก มันคือการใช้เครื่องมือเพื่อขุดสมบัติในบ้านของตัวเองให้ลึกลงไปอีกนั่นแหละค่ะ
งั้นถ้าเราจะลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตเราเอง พอจะสรุปเป็นแนวทางง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ สาม ข้อง่าย ๆ เลย หนึ่ง คือให้เน้นที่การปฏิบัติ ไม่ใช่ความเชื่อ เวลาคุยกับคนที่คิดต่างจากเรา แทนที่จะเถียงว่าใครถูก ให้ลองถามว่า แล้วมีวิธีปฏิบัติอะไรที่ช่วยให้คุณรู้สึกสงบลง หรือมีความสุขขึ้นบ้าง
ครับ
สอง คือ มองหาจุดร่วมเหมือนที่พระพุทธเจ้ามองเห็นไฟที่เป็นจุดร่วมกับนักบวช เราก็สามารถมองหาคุณค่าร่วมอย่างความเมตตา การอภัยที่มีอยู่ในทุกความเชื่อได้ และ สาม พิสูจน์ด้วยประสบการณ์ อย่าเพิ่งเชื่อหรือปฏิเสธอะไรง่าย ๆ ลองเปิดใจทดลองทำด้วยตัวเองก่อนค่ะ
พอมาถึงตรงนี้เราเดินทางกันมาไกลมากเลยนะครับ จากคำถามง่าย ๆ ว่าคนต่างศาสนาจะศึกษาพุทธได้ไหม จนมาค้นพบแก่นคิดที่ทรงพลังมาก ข้อสรุปสำคัญสำหรับผมในวันนี้เลยก็คือ การเคารพเส้นทางของคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทิ้งเส้นทางของตัวเอง แต่การเรียนรู้จากเส้นทางอื่น อาจจะทำให้เราเดินบนทางของเราเองได้มั่นคงและลึกซึ้งขึ้นด้วยซ้ำ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่ทำให้สารของพุทธศาสนา ยังคงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับโลกที่เต็มไปด้วยความแตกแยกในปัจจุบัน หนูอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อย ในแหล่งข้อมูลของเราเขาท้าทายให้เราลองไปคุยกับคนที่มีความเชื่อต่างจากเรา
ครับ
ไม่ใช่เพื่อไปจับผิดนะ แต่เพื่อไปถามว่ามีแนวปฏิบัติอะไรที่ช่วยให้คุณพบความสงบหรือความหมายในชีวิตบ้าง
เป็นการบ้านที่น่าสนใจมากเลยครับ
ที่จะเป็นให้มุ่งเน้นสิ่งที่เชื่อ ไปปรับใช้กับความขัดแย้งอื่น ๆ ในโลกสมัยใหม่ เช่นเรื่องการเมืองหรือปัญหาสังคม
โอ้โห
เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง หากเราเปลี่ยนจากการพยายามปกป้องความเชื่อของฝั่งตัวเอง ไปสู่การถามอีกฝ่ายอย่างจริงใจว่า แล้ววิธีของพวกคุณ มีอะไรที่มันได้ผลจริง ๆ บ้างที่เราพอจะเรียนรู้จากกันได้ บางทีนี่อาจจะเป็นสะพานที่โลกของเรากำลังต้องการมากที่สุดในตอนนี้ก็ได้ค่ะ